สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า แล้วตอนนี้ อยู่ที่สนามบินครับผมกำลังจะบินไปแฟนมีตที่มาเก๊าแต่วันนี้เนี่ยเป็นเวลา สิบโมงกำลังจะ สิบเอ็ดโมงยังไม่มีใครมาเลยมาถึงคนแรกอีกแล้ว แต่ว่าไม่ได้ late นะไม่ได้ late หมายถึงคนอื่นไม่ได้ late เรามาเร็วกว่านิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าใครคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าและใครจะเป็นคนสุดท้าย
Level up We will never be the same ลงมาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up
สวัสดีครับวันนี้ผม มาคนที่สองแพ้พี่สายเพราะว่านึกว่าบินสุวรรณภูมิ <laughs> ไปได้ถึงดินแดงแล้วก็มาดูรูปในกรุ๊ปก็คือบินดอนเมืองไม่งั้นมาก่อนแล้วไม่งั้นคืออันดับหนึ่ง คนที่สามหมอเบนซ์แน่เลยเบนซ์บ้านใกล้เจอกันครับใครคนที่สามเดี๋ยวมาดูกัน
มาถึงคนแรกเลยวันนี้ เก่งที่สุด แต่ผมตรงเวลานะอันนี้พี่ปิงมาถึงคนสุดท้ายนะครับ
จริงเหรอ
ไม่จริง
สองไอ้นี่สามปิงสี่ไอ้นี่ห้าไม่ผมทายคุณไว้สามคุณมาห้า
บ้านใกล้ด้วย
เออบ้านใกล้ เรื่องวันแรกครับผมไปสุวรรณภูมิมา
จริงไหม
เกือบเกือบไม่ยังยังไม่ถึงไงผมไปแค่ครึ่งทาง ถึงดินแดงปุ๊บผมลงเลยด่วนดินแดงแล้ว
นี่ไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวข้างในอ่ะกาฟิลเลี้ยงข้าว
ได้ครับผม
กาฟิลเลี้ยง
เลี้ยงผมด้วยกาฟิลเลี้ยงทั้งคู่เลย
เฮ้ยอันนี้ได้งานใหม่ต้องเลี้ยงเรา
เออ
ได้งานใหม่
มาเก๊าครั้งแรก
ครั้งแรกทุกที่ต้องเลี้ยงเราเฮ้ยขอบคุณมากน้องขอบคุณมากครับเป็นเกียรติมากกาฟิล
เออ
บัตรผมไปเลย
ผมใช้เวลาในการหาที่จอดรถชั่วโมงหนึ่ง
อย่าโลกอย่าโลก
โลกดิไปถึงอาคารสองปกติจอดใช่ไหมเต็มลงมาชั้นล่างเต็มเต็มเป็ดเลยครับผม
เขามาคนที่เท่าไหร่ ไม่ใช่พี่เคิลรถยางรั่ว โทรคุยกับพี่เคิลแล้วพี่เคิลรถยางรั่วมาคนสุดท้าย
ทำไม คุณถึงไม่เอารถมาครับ
ดอนเมืองไม่เอามาเพราะว่ากลัวหาที่จอดไม่ได้แล้วรถเป็นแบบว่าปลดเกียร์ว่างไม่ได้จอดจอดแปะไม่ได้ต้องเข้าซองเท่านั้น
คุณไหวตัวทันมาก
ใช่
ผมแบบเซ็งมาก
รถปลดเกียร์ว่างได้ไหม
ปลดได้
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 หาที่จอดได้ไหม
ปกติอะผมไปจอดอาคารสองเลย
ไกลดิ
ไกลหน่อยแต่ว่าที่จอดมีชัวร์
ๆอ่า
ไปปุ๊บขึ้นว่าปุ๊บไป ผมก็เลยแบบอ่าวนมาปุ๊บอ่ะเราขึ้นอาคารหนึ่งเราเลยมาจอดอาคารหนึ่งกัน
อ่าแล้ววน
ก็ลงมาข้างล่างปั๊บปุ๊บ วนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
คือในใจคิดว่าเนี่ยมันจะมีคนออกสักคนน่ะ
อ่า
อ่า ปรากฏ
ไม่มี
ต้องยอมแพ้เพราะว่าเขานัดเกินเวลามาละ
อ่า
ผมก็เลยแบบโทรถามว่าแบบเฮ้ยทำยังไงไม่มีที่จอด
อ่า
เออเขาเลยบอกว่าใช้บริการวอลเล่
วอลเล่เป็นพี่นะพี่ขับไปแล้วล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
คือขับไปถึงมาเก๊า
ขับกลับบ้านเลย เอารถไปเก็บซะ
เป็นความคิดที่ดีเป็นความคิดที่ดีและแล้วครับ ตอนนี้นะครับ น้องที่หล่อเหลาเอาการตัวสูงฉุงทะโยกเด็กยักษ์
ปูไปเลยครับ
เรียกว่าแบบหล่อไม่รู้จะหล่อยังไง
หล่อวัว
ครับผมครับมาทุกคนตามผมมานี่ครับได้แก่นี่เลยอากาฟิว
ควาย เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีโทษที
สวัสดีครับผมเพิ่งมาถึงไม่รู้คนที่เท่าไหร่ น่าจะเกือบสุดท้ายเออมีพี่นัทมีพี่พาวเวเวกแล้วผมไม่ใช่คนสุดท้าย ก็แปลว่ายังอยู่ในเวลา
ทำไมมาช้าครับเนี่ยไม่โอเคเลย
โอ้ดูผมคุณก่อน
ผมทรงนี้อยู่แล้ว
รู้เลย
เมื่อเช้านี้ผมสายชาร์จระเบิดเลยต้อง
อ๋อ
ต้องเคลียร์รีบเคลียร์
อันนี้จริงปะ
อันนี้อันนี้คือโกหกไง
โอ้โห
มาสายคือตื่นสาย
เขาเขาเรียกว่าคอนเทนต์
ตื่นสาย
โกหกไหม
อันนี้ผมยางรั่วจริงๆยางรั่วผมก็เลยต้องเปลี่ยนรถ
เอาไม่มากลับมาต่อ
นั่งแท็กซี่แทน
ผมก็นั่งแท็กซี่
ผมต้องเอารถออกแล้วผมก็ต้องเอารถกลับเปลี่ยนเปลี่ยนรถมันใช้เวลา
ผมมีรถแต่ผมขับมาไม่ได้เพราะผมไม่มีที่จอด
คุณต้องรู้อยู่แล้วว่ามันจอดไม่ได้ไง
ครับไม่รู้ มันปล่อย
เออ โอ้ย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 
มาก็ช้า
ทำไมแต่งตัวน่ารักจังอ่ะ
น่ารักทุกวันอยู่
มีคนสุดท้ายกับผมครับรอชมได้เลยสพน
ชายฉกรรจ์มาก เล่นกันแบบไม่น่ารักเลยเด็กพวกนี้
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะบินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอน้องภูที่นู่นเลยนะครับผม
วันนี้อยู่กับช่วง
คนไรวะ
คนไรวะหล่อจัง
ช่วงนี้ก็จะมีให้เราสองคนนะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
คุณนั่งเนี่ย คุณอยากอยู่แก๊งพวกผมป่ะ
ช่วง
มีข้างหลังด้วย
ช่วงอะไร
ช่วงคนอะไรวะหล่อจัง นี่คือใครวัดสเกลสามคนเนี้ยคิดว่าใครปัญญาอ่อนสุด
โอ้มันแน่นอน
พูดถึงตัวเองอ่ะ
ไม่ไม่มันแน่นอน
เจอกันที่มาเก๊าแล้วกันครับ ไม่รู้ว่านี่จะเป็นคนปิด vlog หรือเปล่าแต่ก็พูดไว้ก่อน เจอกันที่มาเก๊าครับ vlog อันนี้โยกย้ายยางยางปิดปิดกล้องเอาเอาแบบหัวโขกกับพี่เบนหนึ่งสองสาม
เราก็ถึงที่มาเก๊าแล้วครับ ตอนนี้
ก็เดี๋ยวไปกินข้าว
กินข้าวก่อนแล้วเราก็เข้าที่โรงแรม
แรกเนี่ย
ครั้งแรกแล้วมาเก๊าเป็นยังไงน้อง
อากาศดีมาก
ยังยังไม่ออกมาเจอเลย
แอร์เลยแอร์ล้วน
ถึงว่าหนาว
คุณมีพอยหรือเปล่าว่าแบบสิ่งที่คุณอยากจะทำในมาเก๊ามีอะไรไหม
แน่นอนมันพี่เบนรู้อยู่ผมตั้งหน้าตั้งตารอกินอาหาร
ใช่อาหารที่อร่อยอาหารที่อร่อย
ครับผม
เดี๋ยวรอไปดูว่าเดี๋ยวเราไปร้านอาหารต่อ
ได้ครับ
เราไปดูว่าจะอร่อยแค่ไหน
แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปไปนะครับ
Eating
Eat Eat ครับวันนี้เราก็จะมากินกันสองคนอีกแล้วครับเอาไม่ใช่
ออกเดทครับ
มีมีหลายคนครับตอนนี้เรามาเรากำลังจะไปกินข้าวนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินบะหมี่บะหมี่นะจ๊ะเชื่อเหรอคิดว่านะตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะ บรรยากาศร้าน feel feel พี่
เฮ้ยมันมันดูเป็นมาตรการ
ดูแบบหรูหราอลังการมาก
อันนี้อร่อยป่ะข้าวโพดเหรอข้าวโพดเลย เอามามันไม่ได้กินทั้งอันเลย
เรื่องอร่อยอ่ะ ไม่ดีมากอร่อยแม่งอร่อยเลย
อร่อยไหม อ๋อโทษโอ้
หมดเวลาแล้ว
โอ้โทษทีครับโทษทีโทษทีโทษทีขอโทษทีโทษทีครับโทษทีโทษที หมดเวลาโทษทีครับโทษทีครับ
อ่าแล้วเห็นลีแล้วนะครับทุกคนหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยไม่กิน ถ้ากินผมคุณจะให้อะไรผมอ่ะถ้าผมกิน
ข้าววันนี้ตอนตอนเที่ยงไม่ต้องจ่าย
ไอ้จิ๊ก
แค่แค่คนเดียวให้คนเดียวพี่ไม่เกี่ยว กินเลย
มันดีกว่าดีกว่าที่คิด ผมทำสำเร็จแล้วครับผมทำสำเร็จแล้ว ขอบคุณน้องลี่ที่เลี้ยงนะครับ
ขอบคุณครับ แค่แค่
คุณเกี่ยว ได้รูปแล้วรอติดตามครับทุกคนน่าจะไม่รูปน่าจะลงก่อนคลิป
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับตอนนี้ผมอยู่ใน process เรียกว่ากำลังขึ้นหน้ากับไม่ยอดเฉยๆอยู่แต่ผมผมก็เรียกว่าเสร็จไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันไปดูคนนู้นดีกว่าเขาก็ยังไม่ตื่น
Morning ครับเช้าตลอดแต่ตื่นเช้าก็ดีจะได้แบบว่าร้อนแรกก็จะเสร็จปุ๊บก็จะลงไปกินข้าวกับน้องป๊อปแล้วก็ขึ้นมามีเวลาพักผ่อนอีกนิดหน่อยอาจจะงีบ หรือทำธุระส่วนตัวใดๆ
ผมโดน แต่งหน้าทำผมคิวแรกครับทุกคนโดนแกล้ง
ไม่เห็นบอก morning นี่เลย
Morning Kiss ได้ไหม
ไม่เห็นบอก morning ครับเลย
นั่นจริงตรงบริเวณคางเนี่ย
เลือกมาจริง
เขาหล่อไงเนี่ยเขาขึ้นหน้าเขาหล่อละ
สวัสดีครับขออนุญาตขึ้นหน้าขึ้นผมกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นดาราละครับ ตอนนี้เป็น before ครับเดี๋ยวเราดู after นะครับ
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบ นาที ถึงคิวของเราแต่งหน้ากันเรียบร้อย
เราออกกี่โมงนะสิบเอ็ดโมง
เราออก สิบเอ็ดโมงจ้ะ
Morning by Amy Jane ตอนนี้บรรยากาศดูข้างนอกดูแบบว่าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกหรือเปล่า ต้องลุ้นดูนะจ๊ะ
Morning Morning มอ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 
พร้อมแต่งหน้าไหมวันนี้
ยังไม่พร้อมพร้อมนอนครับ
ตื่นมาไม่ก็เอาผม
โอ้ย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 
นี่คือข้อดีของการที่ท็อปได้แต่งหน้าตอนเจ็ดโมงตอนนี้ after แล้วก็คือเป็นดาราแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นโชว์ภายในสาม สอง
คือเปิดลิฟต์มาโชว์เลย
Blocking Blocking Rock ดี
Level up we will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up นี่แหละทางที่เราเลือกเองเรามาเพื่อจะชนะทุกเกม Level up
ตอนนี้เรียกว่าอยู่ใน process การทัดหน้าครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งเรียกว่าไป blocking มา
ขออนุญาตเก็บพลังก่อนครับ เพื่อไประเบิดบนเวที
ระเบิดแบบไหน
ตู้มโกโก้ครั้น
อันนี้ต้องแต่งเพิ่มหน่อย หน้ามันใหญ่หมดแล้ว
ลองดู ไปไกล
อย่าเล่นอย่าเล่น
ๆ ไปไกลไป กินอะไรครับ
อ่าสวัสดีครับ กินกาแฟกินไหมนะ Match Day ครับทุกคนวันนี้ ก็เป็นเอเชียที่สุดท้ายป่ะเชียสสู้ๆจุ๊บ
We will never be the same เรามาชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up Okay, actually it's getting hot in here, so take off all your clothes.
Yes, very hot. If you feel hot, you can put, put off this. Yeah. Wow. Please show more muscle for us.
Oh, it's so cool.
Yeah.
I'm good boy นะ no no นะ
Okay,
我们现在对可以移步到这个是灯的旁边。
อันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายโพลารอยด์อีกห้าสิบ
โพลารอยด์ห้าสิบนะครับ แล้วก็มีถ่ายตอนเซ็นที่มันเป็นแบบว่า fansign สี่ร้อยห้าสิบใบ
อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วครับดูไปด้วยกัน แล้วก็ตกดึกผมเดาว่าต้องมีฮอตพอตแหละ
ใจหาย เมื่อมันถึงเวลาแยกย้าย ผ่านวันและเรื่องราวมากมาย ไม่เคยลืม ทุกๆอย่างที่เริ่มจากวันนั้น เมื่อเธอกับฉันได้พบกัน ใจต่อใจได้ไม่ ความฝันเดียวกันได้ร่วมเดินทางพร้อมเธอ มีสิ่งนี้แทนคำสัญญา จากวันพรุ่งนี้เราจะไม่เจอกันไม่มีฉันแล้วดูแลตัวเองได้หรือเปล่า ก็ได้ไหม You alright ฝากใจไว้ก่อนที่นะ
นี่มันคนหรือแพนด้าเนี่ย มันไม่ได้ตาดำเพราะง่วงนะ มันแบบวันนี้ makeup
บอก
เพราะว่าเป็นแบบเป็นอะไรชุดดำใช่ไหม
ชุดดำชุดดำ
เห็นไหมล่ะ
สนุกดีสนุกดี
สนุกดีตอนนี้เราก็ทราย
ทรายหมดแล้วผมอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวผมเดานะว่าเสียงผมหายแน่นอน
คืนนี้เราอาจจะแบบว่านอนละเมอว่า Do you say something
คือเสียงเสียงผมหายแน่นอน
อืม
สวัสดีครับ My name is Brian. I'm twenty-four years old. I'm from Korea. How you feeling today? And I'm very happy. I'm hungry very very much. Thank you for your support coming today. And so happy very much from Macau. Huh? Thank you for your support.
Where you from, Brian?
Yes, from Korea.
Korean?
Yes. I'm from Korea.
How are you?
Oh, twenty-four years old.
twenty-four.
Yes. The new name, Brian.
Oh, your new name is Brian.
โอฟาอยู่ไหนไม่รู้
ไม่มีคำถาม
อยากได้ปะ
คนนี้เหรอ
คนไหน
เนี่ยคนเนี้ย
คนไหน
คนเนี้ยหัวแดง
ถ้าบอกว่าคนคนไหนหล่อคนไหน
คนเนี้ยคนนี้คนคนมากเสร็จแล้วครับมากินข้าวกันครับทุกคนครับ
นี่แหละ ไก่ นะจ๊ะ กินเป็น ปลา เต้าหู้เต้าหู้กุ้ง ขอแอร์ทามบ้าง
เรากำลังไปสนามบินนะครับเพื่อจะบินกลับไปที่ ไทยแลนด์เขาบอกว่าเมื่อคืนมีคอนเสิร์ตนะครับ ของ Stray Kids ก็หวังว่าเขาจะกลับวันนี้นะผมจะแบบเดินผ่านเดียวกับอากาศของเขาเดินผ่านเฟลิกกับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สนามบินของมาเก๊าแล้วแล้วก็
ครับผม
กำลัง eat eat เป็น noodle มี oyster ด้วย
บะหมี่เชงเชง
Really?
เชงเชง
อ่ะจริงจ้า จริงจริงเหรอ
Where you come from?
แต่บอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็กินเสร็จรีบไป boarding เพราะว่าเราสายแล้วนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กัน
อันนี้มาซ้ำร้านนี้
อ่าแทนให้ เดี๋ยวเจอกันที่ไทยนะครับเอ้ยหรือไม่เจอแล้วเพราะว่าเจอคลิปหน้าเลยนะครับที่เม็กซิโก บ๊ายบาย
อันนั้นเพลงบราซิลหรือเปล่า
จริง มึงมั่วมาก
ไปไป
He doesn't know anything.